สวัสดีครับ มื้อนี้ มาเล่นแถวแถวทั้งคำตะนาเฮาล่ะครับ
เออ
สีมาเบิงว่า มาขอความรู้ครับจากลุงจวบนะครับเนาะ จากลุงจวบคำตะนา ว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดมาขอความรู้เพิ่นว่าเพิ่นตัดเขาวิธีตัดเขา ตัดจังไดเนาะครับเป็นหยังเพราะอีหยังตั้งตัดใบเขาบางคนอาจสิฮู้แล้วแต่ว่าบางคนก็อาจสิบ่รู้นะครับ นี่ครับ
แต่อันนี้ตัดบ่
ครับผมเดี๋ยวลุงขอถามหน่อยครับว่า
แต่อันนี้ตัดบ่คือเขาดอก
ครับ ตัด
ตัดให้มันแค่ใบแค่สะดือมัน
อ๋อแค่สะดือ
บ่ได้ เออบ่ได้ตัดยาว
ประมาณไหน ประมาณไหนครับ
บ่ได้ตัดลึกนี่ตัดแค่นี้
ครับ นี่ครับเบิ่งวิธีโหประมาณนี้ครับประมาณนี้
เออ ตัดแค่ใบคือตัดกาไอ้ตัดใบกลาที่เฮาดำล่ะ
ครับ ครับ ครับผม ตัดให้มันเป็นหยังครับ
ตัดให้มันลัดไม้มันจะได้
ตัดให้ อ๋อครับครับนี่ครับเบิ่งวิธีเด้อ
ใบเด็ดไม้มันจะได้ออก
อาจจะเครื่องตัดหญ้าที่เสียงดังนิดหน่อยนะครับ นี่ครับประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ นี่เบิ้งนี่เบิ้งอ๋อ ครับผม นี่นะครับ การตัดแล้วต้องเป็นประมาณนี้ครับ ตัดเพื่อแจกเขาเกิดไหมครับ นี่นะครับ มาเบิ่งว่า ตัดแล้วกับความแตกต่างสิเป็นจังซี่ครับ ตัดถ้าบ่ตัดนี่มันสิล่มเลยครับเห็นเพิ่นว่า ผมก็มาเบิ่งตัวอย่างเพิ่นครับก็สิเอาไปตัดอยู่หน้าเจ้าของ นี่แหละครับ เดี๋ยวไปเบื้องด้านหน้าเพิ่นก็ พามาเบื้องด้านหน้าได้ครับ เครื่องตัดหญ้าอาจจะเสียงดังจักหน่อยครับ เป็นเครื่องรุ่น2จังหวะครับใช้ดีครับตัวนี้ เนี่ยครับบรรยากาศตรงไหนตรงหน้า อันแบบประมาณนี้ก็สิได้ตัดครับมันยาวเกินไปนี่ประมาณนี้ครับ ครับ อันนี้ก็นี่ครับ เสียงดังจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ โอ้ ครับ ประมาณนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบื้องด้านในอีกทีนึงครับ นี่ครับประมาณนี้หญ้ามันจะหลายครับต้องตัดทิม หลายคนอาจจะหู้อยู่แล้วครับว่าเหตุผลเพราะอหย่าง นะครับ ผมผ่านไปผ่านมาผมก็เลยมาเบิ่งเพิ่นนี่ครับ อ๋อ ครับ นี่ครับ ตัดมันก็แล้วมันก็สิงอกขึ้นไหมครับงอกขึ้นไหมกันก็สิงาม ใบเขานี่ก็สิคุ้มหญ้าไปในตัวครับ ก็สิประมาณนี้ครับ ชีวิตทงไฮ่ทงนาเฮา ชีวิต การทำงานก็บ่คือสมัยตะกี้ครับ ตะกี้บ่มีการตัดใบเด้อพี่น้อง ซุมื้อนี้ต้องตัดใบนำ หน้าบ้านครับอันนี้เป็นหน้าบ้าน นี่ครับ ชีวิตชาวนาครับ เฮ็ดแล้วก็เฮ็ด เฮ็ดแล้วเฮ็ดอีกเฮ็ดซ้ำๆครับ ดำแล้วหว่านแล้วก็ยังบ่แล้วครับต้องมาตัดใบตัดหยังอีกครับ นี่ครับ มันก็เป็นวัฏจักรนะครับเนาะเป็นวัฏจักรของ ชีวิตชาวนาเขา มันก็แตกต่างจากสมัย40ปีที่แล้วแหละครับที่เพิ่นเฮ็ด ที่เฮ็ดนาเนาะ นี่พามาเบิ่งครับ โอ้ข้าวเดียวเลยครับเนี่ย ข้าวเดียวก็ตัดได้เร็วอยู่นี่ แป๊บเดียวนี่ ผมก็สิไปลองตัดเบิ่งอยู่นาแหละครับนาเจ้าของเป็นปีนี้เป็นปีแรกครับ ที่ได้มาเฮ็ด อยู่นากะ หญ้าหลายคือกันนะครับ ก็สิไปตัดคือกัน นี่คือฟังที่เพิ่นตัดแล้วครับ ตัดแล้วก่อนหน้านั้น เขาก็สิ ปงเกิดขึ้นมาประมาณนี้ครับหญ้าก็สิบ่มีแล้วครับพี่น้องมาเนี่ย นี่ตัดแล้วนี่หญ้าบ่มี เขาก็สิงาม โอ้มีลูกน้องมานำนะครับเนี่ยลูกน้องสองตัว น้องหมาครับน้องหมา นี่ครับ บรรยากาศดีครับช่วงแรงๆ4 โมงแรง ประมาณนี้ครับ นี่ครับ โอ้น้องหมาเพิ่นตกใจครับ สีเฮาเฮียงนะลูก เออ นี่ล่ะเห็นบ่ เนี่ยครับ แป๊บเดียวเลยลุง คนตัดครับแป๊บเดียว ไว เขาท่า ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แหละครับให้เบิ่งบรรยากาศการ ตัดใบเขาครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ